สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องแซ่บนัวครัวโสรยา วันนี้โสรยาจะพาทุกคนมากินหมูกระทะกันจ้า กระทะร้านนี้น้ำจิ้มเด็ด น้ำซุปอร่อย หวานกลมกล่อมมากเลยค่ะ หมูสามชั้นแบบเน้นๆเลยนะคะ ชอบมากเลยค่ะ แบบฟินๆ บรรยากาศหลังฝนตกนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ โสรยาก็มากินเวลาหลังเลิกงานนะคะ เป็นเวลาประมาณ 5 โมงกว่าๆค่ะ คำโตๆกันเลยจ้า ร้านนี้อยู่แถวแถวเขาย้อยนะคะ ใครกำลังมองหาร้านหมูกระทะอร่อยๆแถวเขาย้อย เชิญร้านนี้ได้เลยค่ะ ร้านหน้าเขาค่ะ ปกติแล้วโสรยาก็เป็นคนชอบกินหมูกระทะนะคะ น้ำจิ้มร้านนี้ก็จะออกรสชาติ เผ็ด เปรี้ยว หวานนิดหน่อยค่ะ น้ำจิ้มกำลังดีเลยค่ะ ถือว่าอร่อยสำหรับโสรยาเลยจ้า อาหารก็สดสะอาดนะคะ กุ้งนี้ก็สดมากเลยจ้ะ หมูเนื้อแดง หมูสามชั้น คือแบบว่าฟินๆเลยจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ